พ่ออยู่ที่นี่มาดั้งเดิมพ่อพอจะคุ้นคนนามสกุล ไหม
มีแน่นอน
นั่นแหละพ่อเขาเนี่ยชื่อนาย เดี๋ยว
ขณะกำลังลุ้นคำตอบผู้ใหญ่บ้านตัวจริงเสียงจริงและอดีตแม่ผู้ใหญ่ก็เดินทางมาถึงพอดีนะครับ
ไม่เป็นไรนั่ง
แม่ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะขออนุญาตรบกวนนะคะเมย์นะคะ
ท่านผู้ใหญ่เชิญนั่ง
เมย์นะคะจากเพจอีเต้ยอีจันนะคะแม่ลูกชายเขาอายุ27เนาะเขาอยากตามหาพ่อ เด็กๆเนี่ยเขาก็ไม่เคยเจอหน้าพ่อเลยเขาถามแม่แม่บอกว่าพ่อเสียแล้วเขาก็เลยใช้ชีวิตตั้งแต่เด็กจนถึงอายุ19ย่าง20ที่จะเกณฑ์ทหาร ได้มารู้จากศาสดีว่าอ้าวพ่อยังไม่ตายนี่ ญาติเคยบอกให้ว่าอ๋อพ่อเนี่ยพ่อเองเนี่ยอยู่แถวแถวฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ ทีเนี้ย มันก็กว้าง เราก็เลยไม่รู้จะไปยังไงต่อแต่ว่าโชคดีที่ลูกเขามีใบเกิดในใบเกิดเนี่ยระบุชื่อพ่อว่า จริงๆอะเท่าที่ เช็คข้อมูลมาเขาก็มีลูกมีภรรยามีลูกทีเนี้ยเมย์เลยอยากให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวนิดนึงหมายถึงว่าเราไม่รู้ว่าเขาใช่หรือไม่ใช่ยังไม่อยากปรักปรำเขาก็เลยอยากจะขอรบกวนผู้ใหญ่แบบเรียกเราเขามาคุยเป็นการส่วนตัวเพราะเราไม่รู้ว่าเขาได้บอกครอบครัวไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ มานี่ ได้ ได้ค่ะได้ค่ะ
คุยกันไม่นานนักในที่สุดก็ได้ข้อสรุปว่าคนที่เราตามหาอยู่ที่นี่จริงๆครับและจะใช่พ่อของแทนจริงหรือไม่อันนี้ต้องรอพบหน้าเพื่อพูดคุยนะครับ
เดี๋ยวมาบ้านแป๊บเด็ก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มาธุระแป๊บหนึ่งด่วนเลยเดี๋ยวคอยอยู่ที่บ้านนะ
ก็คิดว่าเกียร์น่าจะรักผมเหมือนผมรักลูกอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่ครับก็ขอแค่ได้รู้ว่าเกียร์อยู่ยังไงสบายดีไหมอย่างเงี้ยลำบากไหมอย่างเงี้ย ก็เผื่อเกียร์ได้ลำบากได้อะไรอย่างเงี้ยก็พอได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเกียร์บ้างอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกียร์อยู่สบายไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมก็ออกมาใช้ชีวิตของผมอย่างเงี้ยอย่างน้อยเขาก็ทำเราออกมาไหมถึงเราเกียร์จะไม่เลี้ยงเราก็ช่างไหม ขอแค่เกียร์ยอมรับเราเป็นลูกคนหนึ่งก็พอใจแล้วครับแค่นี้แหละที่ผมต้องการอะ
หลังจากอดีตแม่ผู้ใหญ่โทรตามเพียงไม่นานคนที่เรารอพบเจอก็มาถึงครับทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีแต่ด้วยเหตุผลส่วนตัวของพ่อการเจรจาครั้งนี้จึงเปิดเผยไม่ได้นะครับ
ญาติบอกแค่ว่าพ่อเนี่ยอยู่แถวแถวฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ
เคยพิมพ์เข้าชื่อเขาไปดูตามเพจอะไรมันก็ไม่มีไงก็คบกันอยู่ใช่พอ ใกล้กำหนดคลอดแม่เขาไปบ้านนอกแล้วเขาก็ไม่ให้กลับมาเลยไง ลูกเขาก็ไปโน่นแล้วแต่แม่เขาก็มาทำงานเหมือนเดิมก็เคยถามแม่เขาแล้วแม่เขาก็ไม่ยอมบอกแล้วเขาก็บอกว่า อยู่ แบบมีลูกได้ลูกผู้ชายอะไรเงี้ยเคยคุยเคยอะไรไม่อยู่ เคยคุยครั้งไง
ครับ
แม่ส่งเขากลับไปคุยครั้ง ตอนนั้นรู้สึกกับ ยังเด็กเลย4-5 ขวบมั้งตอนที่คุยตอนนั้นนะ
อยากเจอลูกไหม
มาแค่นี้ อยู่ในรถใช่ป่ะ
ไม่ยังไม่ได้มาตอนนี้รายการมาก่อน
ครึ่งใจทางนี้ยังห่วงหา ฟ้ากว้างบังตาอย่าให้แกล้งกัน เชื่อว่าอาจสักวันจะผ่านพบเจอ